สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มทุกท่านครับ เช้าวันนี้ก็ มีความรู้ข้างคอก มา เล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้สดับรับฟังกัน นะครับมันเป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้น แล้วไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่เห็นแล้วนะครับเป็นห่วง เห็นแล้วก็เป็นห่วงพี่น้อง เอฟ ซี นะ ก็ เรื่องมันเกิดทางปากใต้นะครับเรื่องเกิดทางปากใต้เนื่องจากมีน้องท่านหนึ่งเอาวัวไปเลี้ยงในทุ่งนะครับในทุ่งแล้ว น้องบอกว่าปรากฏว่า วัวโดนงูกัด นะฮะวัวโดนงูกัดซึ่งก็ไม่รู้สัญชาติไม่รู้เผ่าพันธุ์ว่าเป็นงูอะไรนะครับพี่น้อง เสียชีวิตนะวัวเสียชีวิตนอนปุ๋งป่องเลย นะครับวัวนี้วัวนี้ควายนี้นะครับกับงูนี้ จะ แพ้ทางกัน นะฮะเหมือน งูเหลือมกับเชือกกล้วยเลยแต่แต่งูเหลือมกับเชือกกล้วยนี่เราก็ไม่รู้ไม่ยืนยันได้ว่ามันแพ้กันยังไง แต่ ตามประสบการณ์ชีวิตแล้วนะครับ เรื่องงูเนี่ยหลายคนหลายท่านดราม่ากันหลายคนหลายท่าน พูดว่างูสิงกัดวัวไม่ตายหรอกงูสิงกัดควายไม่ตายหรอก นะ ถึงขนาดท้ากันนะมีอยู่ครั้งหนึ่ง วงการควายท้ากันว่าเอาควายมึงมาให้กูงูกูเถอะเดี๋ยวกูจะเอางูกูกัดให้ดูอ่ะ แต่ปรากฏว่าคนที่ไม่มีประสบการณ์คนที่ไม่เคยมีประสบการณ์เคยที่ไม่เคยประสบเหตุก็ เถียงกันนะครับแต่คนที่เขาประสบเหตุมาที่เขาเคย ประสบเหตุมาแบบจังๆต่อหน้าต่อตาอะไรเงี้ยเขาจะรู้ดี นะฮะเขาจะรู้ดีเขาจะไม่ ไม่มาเถียงกันส่วนตัวผมเองถามว่าเคยมีประสบการณ์ไหมมี คาหูคาตาเลย นะครับ ควายซื้อมาแพงด้วย นะซื้อมาตัวแสนกว่าบาท เอามาเลี้ยงไว้ในคอก นะ ตอนนั้นสมัยนั้น ยังเลี้ยงควาย เอ่อไม่ ไม่เก่ง นะเลี้ยงควายไม่เป็น นะ ขังคอกไว้อาหาร อาหารเอ่ยอะไรเอ่ยก็หกเรี่ยราด หกเรี่ยราดก็ไม่ได้ทำความสะอาดเนื่องจาก จังหวะนั้นคนงานน้อย คนงานไม่มีเวลาดูแลให้ อาหารก็เรี่ยราดหนูก็มากิน หนูก็มากินกลางคืน พอหนูมา ตัวที่ชอบหนูที่สุดก็งู นะครับก็งู เช้าขึ้นมา วัวตัวควายตัวเอง นอนแข็งทื่ออยู่แล้ว นะฮะนอนแข็ง รวมทั้งงูก็นอนตายเอ่อไม่ตายงูไม่ตายงูไปไม่ได้ งูโดนควายเหยียบนะฮะงูโดนควายเหยียบหลังหักอยู่ ไม่ตาย ก็ให้รู้เป็นงูสิงด้วยนะครับเป็นงูสิงดงตัวใหญ่ตัวดำดำตัวใหญ่ นะฮะ แต่บางคนบางท่านบอกว่างูสิงดงนี่สามารถจะผสมพันธุ์กับฟิชเจอริงกับงูเห่าได้ ไอ้ละงั้นเราก็ผมก็ไม่สามารถจะไปยืนยันได้ว่ามันมันมีเชื้อมีพิษงูเห่าหรือเปล่าหรือไม่ ที่รู้ๆคือแกงคั่วอร่อยมากนะฮะแต่ควายซื้อมาแสนสองก็ได้ขายไปสองหมื่น ทำแหละเนื้อขายได้ไปสองหมื่น กำไรแสน เนี่ยครับพี่น้องครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริง นะกับชีวิตจริง น้องๆบางท่าน อยู่อุทัยธานี สิงห์บุรีชัยนาท บางท่านมีประสบการณ์โดยตรงเลยครับปล่อยควายไปเลี้ยงแล้วงูกัดควาย แต่ว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเขามีเดี๋ยวจะบอกให้นะครับ ผมอยู่จังหวัดตาก ไปแรกๆงงมาก ไปอยู่จังหวัดตากแรกๆผมไม่ใช่คนที่โน่นเนาะผมคนที่ที่นครนายกผมคนเกิดนครนายก ย้ายไปอยู่จังหวัดตากไปดูฝูงงัวไปเดินตามฝูงงัวไปเยี่ยมเยียนผู้เฒ่าผู้แก่คนจังหวัดตากเนี่ยครับเขา จะ เลี้ยงควายเขาจะมีมีดเหน็บ มีดเหน็บเอวเล่มหนึ่งมีดเขานี่คมกริบเลยครับเขาว่างไม่ได้ว่างเขาจะรับมีด ถามว่า อืม รับไว้ทำไม เขาบอกเลยว่าเอาไว้ช่วยชีวิตวัว นะโดยเฉพาะคนที่มีคนจังหวัดตากจะมีวัวฝูงอย่างน้อยๆก็ยี่สิบสามสิบตัวสี่สิบตัวห้าสิบตัว นะเขาไล่วัวไปกินในป่าในเขาหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งเขาก็จะไล่ไปทั่วหมด ทีนี้หน้าแล้งแหล่งน้ำมันก็จะมีจำกัดก็จะมีเฉพาะบ่อน้ำสาธารณะบ่อโน่นนี่นั่น งูมันก็จะไปกินน้ำบ่อเดียวกับวัวนั่นแหละวัวก็เดินเหยียบเพราะไม่ใช่ว่างูมันอยู่ๆแล้วมันจะมาไล่ขบไล่กัดงัวไม่ใช่นะครับ มันจวนตัวจริงๆมันถึงจะกัดโดนเหยียบจริงๆโดนนั้นแล้ววัวมันไปทีอ่ะร้อยกว่าตัวกับสองสี่ร้อยกว่าตีนนะพี่น้อง ก็คิดเราเองครับแล้วงูอ่ะมันจะหนีไปทางไหนมันก็โดนวัวเหยียบพอเหยียบเสร็จมันก็กัดสัญชาตญาณมันอ่ะนะไม่ว่างูอะไรล่ะครับงูมีพิษไม่มีพิษมันก็กัดพอกัดแล้วมันแพ้พิษ อ่าพี่น้องว่าเอ๊ะมันมีเรื่องแพ้พิษจริงเหรอ งูสิงกัดคนไม่ตายนะทำไมกัดงัวกัดควายตาย ทำไมตะขาบกัดหมูตายอ่ะ แมงป่องตัวน้อยๆกัดคนไม่ตายทำไมกัดหมูตายล่ะ เออคิดแค่นี้พอควายนี่ก็ลองดูเถอะครับวัวนี่ก็ลองดูเถอะไอ้ตะขาบตัวเขียวๆดำๆอ่ะลองกัดดูเถอะ บางตัวไม่รอดนะบางตัวไม่รอดบางตัวแข็งแรงหน่อยก็รอด เห็นมาแล้วครับผมเคยเห็นมานักหนาแล้วเรื่องตะขาบเนี่ยทำไมถึงรู้ว่าเป็นตะขาบกับตะขาบมันโดนเหยียบนะโดนเหยียบตายโดนเหยียบชักตะขาบมันไม่ได้ตายง่ายเนี่ยเป็นวันสองวันก็ไม่ตายโดนเหยียบขาดครึ่งยังไม่ตายเลย เราก็เห็นซากเราเห็นซากเห็นร่องรอยมันแต่หัวไม่มีอะไรเงี้ยนะ นะครับมันมีการแพ้กันระหว่างเลือดของของวัวควายมันไปแพ้กับ พิษงูชนิดนี้ชนิดนี้นะถามว่างูเห่าไม่ต้องพูดถึง งูเห่ามันตายอยู่แล้วงูทับสมิงคลางูสามเหลี่ยมงูมีพิษมันตายอยู่แล้วแต่งูงูน้ำงูน้ำงูสิงเนี่ย งัวควายมันก็แพ้ครับพี่น้องงัวควายมันก็แพ้ นะ มันไม่ใช่ว่า ไอ้ คนไม่ตายกัดคนไม่ตายแล้วจะมาเถียงกันตาดำตาแดงว่ากัดคนไม่ตายกัดควายก็ไม่ตายมันจะใช่ไหม คนนี่สัตว์กระเพาะเดียว นะคนนี่สัตว์กระเพาะเดียวควายสัตว์สี่กระเพาะระบบการทำงานร่างกายก็ต่างกันลิบลิ่ว นะคนก็คนย้ายเอื้องไม่ได้ควายย้ายเอื้องได้วัวย้ายเอื้องได้จริงไหม ถูกไหมครับพี่น้อง นะเพราะฉะนั้น เราอย่าไป คิดว่างูสิงงูไม่มีพิษกัดวัวควายไม่ตายพี่น้องป้องกันไว้ก่อน นะฮะป้องกันไว้ก่อน คนจังหวัดตากนะครับคนแก่คนเฒ่าจังหวัดตากใช้วิธีการตัดติ่งตัดปลายหูครับ ถ้ารู้อาการงูกัดนะฮะเดี๋ยวเล่าอาการงูกัดก่อน อาการงูกัดเนี่ยพอมันโดนงูกัดแล้วมันจะยืนสั่น ยืนสั่นเลยครับยืนสั่นน้ำลายยืดเลย แล้วถ้าลงอย่าให้นอนได้นะ ถ้านอนคือไม่ลุกละ ถ้านอนคือถ้าช่วยไม่ทันก็จบละ นะถ้านอนถ้านอน มียาฉีดทันเอาอยู่แต่ ตัดปลายหูเหมือนคนโบราณจังหวัดตาก ไม่ทันละนะฮะ เนี่ยตัดติ่งปลายหูเลยครับหูวัวมันจะมีแหลมมันจะมีช่วงปลายหูมันจะแหลมแหลมเขาตัดจุ๊บตัดขาดเลยนะ โหดร้ายหน่อยนะครับโหดร้ายหน่อยแต่ช่วยชีวิต อ่ามันเป็นภูมิความรู้ของคนโบราณ ผมสืบถามมาหมดนะครับทั้งจังหวัดตากเนี่ยเขาบอกว่าสมัยโบราณเนี่ย ผมคุยแม้กระทั่งหมอปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดนะครับ อ่าบางคนบางท่านบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย การรักษาไข้ต่างๆของสัตว์เนี่ย ที่มันเป็นไข้หนักๆโรคหนักๆไม่มีไม่มียารักษาเนี่ยใช้วิธีตัดปลายหูเพื่อเพื่อระบายเอาเลือดออก เลือดจะออกดำปีเลยครับเลือดจะออกดำปีเลยแล้วพิษพวกนี้มันจะโดนแทนที่มันจะเข้าไปในใน ในในเลือดในหัวใจสัตว์ มันก็โดนระบายออกมาทางหู ระบายออกมา พิษต่างๆมันก็ โดนระบายออกมา เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับอย่าไม่ต้องมาด่าผมนะครับหรือจะด่าก็ด่าไปเถอะปากมึงไม่ใช่ปากกูนะฮะแต่เรื่องนี้คนจังหวัดตากคนคนภาคเหนือรู้ดีครับ พี่น้องคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายภาคเหนือรู้ดี เดี๋ยวก็คงมีคนมาคอมเมนต์ว่าเรื่องจริงเป็นความจริง เพราะผมเองผมก็ตื่นตาตื่นใจกับเรื่องนี้มากมาก บอกตามตรงว่าผมก็เป็นเด็กนครนายกไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย ไปเห็นวัวที่ที่จังหวัดตากหูแหว่งหูขาดเยอะมากหลายตัวถามอ้าวยาย ทำไมหูมันขาดอ่ะโอ้มันก็จะเป็นอาหางงูขบมันนะกะเนี่ยงูขบมันนะกะ มันจะเป็นหาง เอ้าแล้วมันรอดได้จะได้กับมีดเนี่ยกะ มีเนฟนี่กับยอกมัน <laughs> เออเนี่ยครับเขาเล่าให้ฟังผมเป็นผมผมผม แปลกใจนะผมไปนั่งคุย วัวจะเดินไปทางไหนผมก็เดินตามยายจะไปไหนผมก็เดินไปด้วยอ่าบางทีผมก็เอาขนมไปฝากยายเอาน้ำเย็นๆไปฝากยายเนาะไปขอความรู้เพิ่นไปขอความรู้เขา เออแล้วในที่สุด ผมมาเลี้ยงวัวเอง นะครับผมมาเลี้ยงวัวเองแต่เหตุการณ์ควายผมเนี่ยยังไม่ยังเกิดก่อนนะควายผมตายเนี่ยผมยังไม่เป็นอะไรเลยครับแต่ผมก็ด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจนะ ว่าผมรักษาชีวิตลูกผมไม่ได้ผมรักมันมากครับควายตัวนั้นรักมากเป็นควายตัวแรกเลยที่ซื้อเงินแสนนะครับ กล้าซื้อควายเงินแสนเจ๊ปิ๋วไม่พูดด้วยเป็นเป็นอาทิตย์ อืมลักเอาเงินเจ๊ปิ๋วไปซื้อควายแสนสองที่ดูพี่น้อง เออเอามาเลี้ยงได้เดือนเดียว เรียบร้อย อืม ไปเกิดใหม่ไปอยู่ดาวควายไปแล้ว เนี่ยครับ มันก็เกิดแรงบันดาลใจว่าเอ๊ะกูจะช่วยยังไงให้มันรอดได้ พี่น้องครับมันมีวิธียาแก้แพ้ยาแก้แพ้อีกชนิดหนึ่งก็รักษาได้ ฉีดเข้ากล้ามเนื้อเลยแต่ถ้าพี่น้องฉีดเข้าหลอดเลือดเป็น ก็ฉีดเข้าเส้นเลือดดำเลย นะรักษาได้ อ่า ยาแก้แพ้พิษ ผมไม่สามารถจะบอกชื่อยาได้นะถ้าพี่น้องอยากจะรู้ว่าชื่อยา แก้แพ้พิษอ่าถ้าพี่น้องไม่กล้าจะใช้วิธีการโบราณแต่ถ้ามันหันหน้าหันหลังไม่เจอพี่น้องจำคำซันดาฟาร์มไว้ให้ดีมีดคมๆช่วยชีวิตสัตว์ท่านได้ ยอมเสียเลือดมันหน่อยหนึ่งดีกว่ามันเสียชีวิต งูกัดไม่รอดสักตัวหนึ่ง ถ้าไม่รักษาไม่เป็น นะฮะแต่ถ้ามียา เออดีกว่ามีดแหละบอกเลยยาดีกว่ามีดฉีดเข้าไปเถอะครับ อืมน้ำหนักเยอะตัวใหญ่ก็ฉีดเยอะตัวน้อยก็ฉีดลดลดหล่นหลั่นลงมามันมียาแก้พิษซื้อขายได้ขวดละร้อยกว่าบาทไม่เกินร้อยยี่สิบหรอกมั้งนะครับไม่เกินร้อยยี่สิบหรือจะเกินจากนั้นก็มีค่าส่งค่าอะไรนั่นนะผม นะไม่สามารถจะบอกชื่อยาได้แต่ถ้าในไลน์ส่วนตัวบอกได้นะส่งรูปยาให้ด้วยได้พี่น้องอยากจะรู้ชื่อว่าเอ๊ะมันยาอะไรนะแก้พิษนะซื้อเก็บไว้ดีไหมซื้อติดตู้เอาไว้เถอะครับผมเองเนี่ยพี่น้องครับ อยู่ที่ไหนที่ไหนผมก็จะมีติดตู้ลูกศิษย์ผมแต่ละคนห้ามขี้เหนียวเรื่องยาแก้แพ้ตัวนี้มันแก้ได้หมดครับ ฉีดยาไปแพ้ยาก็ใช้ได้ แมลงป่องกัดแมลงสัตว์กัดต่อยมีอาการบวมมีอาการอะไรต่างๆมีอาการยืนสั่นน้ำลายยืดแพ้โน่นแพ้นี่ฉีดได้ ช่วยได้ช่วยชีวิตสัตว์ท่านได้ ภายในสิบนาทีครึ่งชั่วโมงหยุดยุตินะสิบนาทีเท่านั้นนะครับ มันมันปรับสภาพเลือดปรับสภาพพิษให้กลายเป็นไม่มีพิษได้ อ่า เก่งครับยาสมัยปัจจุบันนี้เก่ง นะเอ่อบางคนบอกว่าใช้ เอ่อล้างจืดอะไรต่างๆเนี่ยโอ้มันหาไม่ทันหรอก นะมันหาแต่หาทันก็ดีไปหาทันก็รักษาได้แต่ผมนี่แน่นอน มีดในบ้านมีทุกคนแหละครับมีดในครัวเนี่ยปาดขอบโอ่งกริบกริบกริบเรียบร้อยเฉือนปัด ผมเคยเฉือนมาแล้วประมาณสิบห้าตัว ในชีวิตผมเนี่ยนะ ตัดมาแล้วสิบห้าตัว รอดทุกตัว อ่าเป็นไงฮะ กล้าพูดเลยนะใครจะด่าใครจะด่ามากก็ตามสบายเรื่องมึงไม่ใช่เรื่องกูนะเออ มันเป็นเรื่องของมึงธุระของมึงเนาะเออนี่เรื่องจริงนะครับพี่น้องผมทำมาแล้ว ถ้าไม่ทำไม่กล้าพูดนะฮะถ้าไม่ทำไม่กล้าพูด แม้แต่ไข้หนักๆยาไม่พอยาไม่ทันเนี่ยผมก็ยังเคยใช้วิธีนี้เลย สมัยที่ผมเลี้ยงวัวเยอะๆนะครับสมัยเลี้ยงวัวแต่ทุกวันนี้มันไม่มี มันไม่เคยโดนเหตุการณ์เลวร้ายแบบนั้น ผมเลยไม่ได้ลองวิชานานแล้วครับนานแล้ว ตั้งแต่ตัวสุดท้ายนะฮะลูกรักผมที่ว่าซื้อแสนสองนั่นแหละนะแต่ยังรักไม่มากแล้วครับอยู่ด้วยกันแค่เดือนเดียวอ่าแล้วก็เป็นควายมาฝึกยังไม่ได้ปล่อยออกเลยเดือนหนึ่งอยู่ในคอกตลอดเพราะควายเพิ่งแทงจมูกมาฝึกอ่าโน่นนี่นั่นนะก็ยังฝึกคุ้นเคยฝึกเล่นกับเขาตัวใหญ่สวยตัวเมีย อืม หางดอก หางดอกแค่นั้นแหละสมัยนั้นควาย โอ้โหหางดอกแสนสองนี่ก็ ไม่เลวแล้วนะพี่น้องนะ มันต้องสวยมากแต่มันยัง เสียดายวาสนามันน้อยนั่นแหละครับผมก็เลย ฝังใจเรื่องเนี้ยเรื่องงูกัดเนี่ยเมื่อวานเห็นน้องเขาลงมานะเห็นน้องเขาลงก็เลยขออนุญาตเขาว่า ผมขออนุญาตเอารูปไปลง ให้กับ เอฟ ซี ได้ดูเนาะได้เป็นอุทาหรณ์ของน้องตายตัวหนึ่งของคนอื่นจะต้องรอดอย่างเงี้ยก็เพื่อจะได้เป็นบุญกุศล ให้น้องวัวเขานะเออ จำไว้นะครับพี่น้องจำไว้วิธีการช่วยเหลือยาแก้แพ้ถ้าพี่น้องอยากจะรู้ว่ามันชื่อยาอะไรไลน์มานะไลน์มาเดี๋ยวผมส่งรูปตัวอย่างยาไลน์นะไม่ต้องโทรโทรมาบอกไปก็ไม่รู้เรื่องพี่น้องไลน์มา ID LINE ผมศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง แปด สี่ สอง นะศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง แปด สี่ สอง มีอะไรผมช่วยได้ผมอยากช่วยนะครับสำหรับพี่น้องคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย พวกเราไม่ช่วยกันเองแล้วใครจะช่วย อย่าไปหวังหมอเลยครับหมอมาไม่ทันหรอก หมอคนหนึ่งดูแลทั้งอำเภอ อำเภอหนึ่งมีต้องกี่ตำบล วัวควายมีต้องกี่พันตัวกี่กี่ร้อยกี่พันตัว เขาจะวิ่งมาให้เราทันด่วนเลยเนี่ยมันทั้งยากเพราะฉะนั้น อะไรที่มันพึ่งตัวเองได้อะไรที่เราเราดูแลทรัพย์สินเราได้ด้วยได้ด้วยตนเองนะครับ ทำเถอะพี่น้องอย่าไปหวังพึ่งใคร ถามว่าหมอจำเป็นไหมจำเป็นนะครับจำเป็นแต่ว่า แต่ถ้าเราทำเป็นซะ หมอก็เอาไว้มาเคลียร์เรื่องหนักๆดีกว่า นะเรื่องงานเบื้องต้นเนี่ย แทนที่ ถ้าเราทำได้ทำเป็นเนี่ยแทนที่ หมอมาฉีดยาให้ก็หายเลยแต่ถ้าเราช่วยไม่ทันช่วยหมอมาช้านิดหน่อย เสียชีวิต ก็มานั่งกรนด่าหมอว่า ไม่ช่วยไม่ดูแลโน่นนี่นั่นนะเคยเห็นมาเยอะแล้วครับ เคยเห็นมาเยอะแล้วไม่เคยโทษตัวเองเลย โทษแต่คนอื่นโทษแต่หมออยู่นั่นแหละหมอไม่ดีนะหมอไม่นั่นนี่แต่เวลาสัตว์ป่วยฮัลโหลหมอนะนะเวลาสัตว์ป่วยฮัลโหลหมออยู่นั่นแหละแล้วก็ยังไม่ได้เลิกเลี้ยงนะครับไม่เลิกเลี้ยง แต่ก็ด่าหมออยู่นั่นแหละนะไม่ต้องไปด่าเขาหรอกครับงานเขาเยอะ เขามันไม่พร้อมไหนงานประชุมไหนงานออกพื้นที่ไหนงานติดตามเจ้านายไหนงานโอ้รายงานผลโน่นนี่นั่นเกิดเป็นหมอเขาไม่ได้เป็นหัวหน้าคนนี่ครับ อืมเขายังมีปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดคุมเขาอยู่อีกทีหนึ่งนายสั่งไปไหนก็ต้องไป โรคระบาดตรงไหนมีนายก็จะต้องเอาผลงานก็สั่งให้หมอไปนายบางคนก็ไม่ได้จบหมอมาก็ฉีดยาไม่เป็นก็มีปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดบางคนนะ เนาะเราเข้าใจเรื่องนี้เราเข้าใจกันเพราะฉะนั้นที่ผมบอกที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ไปโจมตีปศุสัตว์นะผมไม่ได้ไปดราม่าว่าเขาไม่ดีโน่นนี่นั่นผมเล่าให้พี่น้องฟังว่า อย่าไปหวังพึ่งใครนอกจากตัวเราเลย เรามีทรัพย์สินอะไรเราก็รักษาของเรา นะครับ พี่น้องไม่มีวิชา วิชาการต่อสู้ทำไมกล้าซื้อทองมาใส่ล่ะ เพราะพี่น้องมีความเฉลียวฉลาดเรื่องการดูคนว่าคนนี้ไว้ใจได้คนนี้ไว้ใจไม่ได้ถ้าไปตรงไหนไม่น่าไว้ใจก็ถอดสร้อยทองเก็บไว้อันนั้นคือการรักษาทรัพย์ของตนเองพี่น้องเรียนรู้ทำไมเรียนรู้เป็นล่ะ แต่พอดีมามีวัวมีควายกลับเรียนรู้ทำกันไม่เป็นผมก็อยากจะให้พี่น้องทำเป็น เนาะวันนี้ฝากไว้เรื่องรักษาทรัพย์เรื่อง งูกัดวัวกัดควาย นะครับ ไม่ต้องไปเถียงใครมันตายนะครับเห็นมาแล้วว่ามันตายแน่ๆแต่ไม่รู้ว่างูอะไรกัดแค่นั้นเองครับสวัสดีครับ